สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนออนไลน์กับครูจ๋านะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในครั้งนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ บรรยายโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในแต่ละแหล่งที่อยู่ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตค่ะ โครงสร้างของพืชที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ ยกตัวอย่างเช่น ผักตบชวา ขึ้นในน้ำ มีโคนก้านพองออก ภายในมีโพรงอากาศมาก ลำต้นมีน้ำหนักเบา ลอยน้ำได้ กระบองเพชร ขึ้นตามทะเลทราย มีลำต้นหนาเพื่อกักเก็บน้ำ เปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ มีรากแผ่กระจายไปไกลเพื่อดูดซึมน้ำได้มาก โกงกาง ขึ้นตามป่าชายเลน มีรากค้ำจุนต้นเพื่อป้องกันไม่ให้ ลำต้นโค่นล้มได้ง่าย เมื่อมีน้ำทะเลซัดชายฝั่ง หรือเมื่อน้ำทะเลขึ้นลง บัว เป็นพืชน้ำที่ขึ้นได้ดีในดินเหนียว และมีน้ำท่วมขังตลอดเวลา มีลำต้นเป็นโพรงอากาศ เพื่อให้ลำต้นเบาและลอยน้ำได้ โครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ ตัวอย่างเช่น ตั๊กแตนใบไม้ เป็นแมลงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และใบไม้ ลำตัวมีสีเขียว มีรูปร่างเหมือนใบไม้ที่เกาะอยู่ หมีขั้วโลก เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือ มีขนหนาฟู มีอุ้งเท้าหนา มีไขมันสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวหนังมาก ทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็น อูฐ เป็นสัตว์ที่อาศัยในบริเวณทะเลทราย มีขนตายาว ทำให้ทรายเข้าตาได้ยาก มีหนอกสะสมไขมันไว้สำหรับดึงมาใช้ได้ มีขายาวสูงและกลีบเท้าแบนไว้เดินบนทราย มีขนเกรียน ทำให้ระบายความร้อนได้ดี ปลา เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ มีทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม มีรูปร่างเรียวยาว ลำตัวแบน เพื่อให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำ ใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวเพื่อเคลื่อนที่ในน้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย เสืออาศัยในป่า นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ ช้างอาศัยในป่า ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร นกกินปลาเป็นอาหาร เสือกินกวางเป็นอาหาร กบกินตั๊กแตนเป็นอาหาร ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน นกทำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อน ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย ปลาการ์ตูนซ่อนตัวในดอกไม้ทะเล ปะการังเป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำ ป่ารกทึบเป็นที่หลบภัยของสัตว์ป่า ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตจำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเพื่อการดำรงชีวิตเช่น หนึ่ง แสงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืช สอง อากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเช่น สิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ สาม อุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต และมีผลต่อโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิต เช่น หมีขั้วโลกปรับตัวให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ สี่ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและสิ่งมีชีวิต เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ห้า ดินและแร่ธาตุ เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช เพราะเป็นแหล่งแร่ธาตุที่สำคัญของพืช เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย และแหล่งอาหารของสัตว์บางชนิด เช่น มด สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนั้น ย่อมพึ่งพาอาศัยกันนะคะ เพื่อการอยู่รอด สิ่งมีชีวิตต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ทั้งพืชและสัตว์ ทั้งการดำรงชีวิตอยู่ การสืบพันธุ์ การหลบลี้ภัย ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ